สวัสดีครับผมมินิออนทัวร์ครับ <coughs> วันนี้เจอกันในบรรยากาศที่แบบ ฝนตกปรอยๆครับวันนี้ บรรยากาศสำหรับ วันหยุดพักผ่อน สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ถ้าเจอบรรยากาศอย่างนี้คงไม่อยากจะออกออกไปไหนแล้วครับวันนี้ บรรยากาศฝนตกปรอยๆอากาศเย็นๆนอนห่มผ้า ดูซีรีส์อ่าดูซีรีส์ดูหนังสนุกสนุกกัน แต่วันนี้ ผมนอนไม่ได้ครับ เหมือนหัวใจมัน เต้นแปลกๆเหมือนมันต้องการอะไรสักอย่าง มันก็เลยต้องออกมาหากันหน่อย วันนี้ก็ เป้าหมายยังไม่มีครับ ยังไม่มีว่าจะไปที่ไหนแต่ผมตั้งใจไว้ว่า มีร้านร้านหนึ่งเพิ่งเปิดใหม่ แต่ก็ยังจำชื่อไม่ได้ครับเคยปั่นผ่านไปแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยเห็นร้านด้วยวันนี้ ผมว่ามันอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เลยว่าจะลองไปดูซะหน่อย บรรยากาศมันจะเป็นยังไง ลองไปนั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศริมน้ำบรรยากาศครึ้มๆมีฝนปรอยๆ มันจะรู้สึกยังไง วันนี้ครับ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้เส้นคลองเปรมครับ บรรยากาศตอนนี้แบบ น่านอนมากขอบอกเลยอากาศเย็นๆตกปรอยๆครับเนี่ยดูถนนเปียกหมดเลยครับเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าเราโชคดีครับมันไม่ได้ตกแรงมากมายจน ไปไหนทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้มันตกแบบทำให้คนขี้เกียจครับเนี่ย แต่เรามินิออนทัวร์ก็ สบายอยู่แล้วครับแค่นี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบครับ วันนี้ไม่เจอพี่ๆนักปั่นกันเลยนะครับสงสัยเขาก็กลัวฝนเหมือนกัน ให้ดูบรรยากาศครับผม สุดฟินครับอากาศดีมากเลยเย็นสบาย ถือว่าเหมาะกับการปั่นจักรยานนะครับเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่ที่ผมพูดถึงเนี่ย จะสวยไหม ผมก็ไม่ได้ตั้งคาดหวังว่ามันต้องสวยอะไรมากมายหรอก ขอแค่รสชาติกาแฟดีๆ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับการเดินทางสำหรับวันนี้แล้ว วันนี้ผมออกมาก็เกือบจะ ห้าโมงครึ่งแล้วครับ เพราะว่า มีอาการลังเลอยู่ว่าจะออกหรือไม่ออกดี จะยอมแพ้กับฝนแค่นี้หรือว่า จะก้าวออกไปคว้าอะไรใหม่ๆ สนุกสนุกดี กำลังลังเลอยู่ สุดท้ายแล้วมันก็ทน อ่าเสียงหัวใจรุมเร้าไม่ได้ครับก็เลยต้องออกมา เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันจะแจ่มขนาดไหนครับ เจอกันที่นู่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ให้ดูบรรยากาศไปเป็นช่วงๆครับ ครับทีนี้ก็ ไปเจอกันที่นู่นกันเลย สวัสดีครับผมเราก็วันนี้เราก็ข้ามมา ข้ามสะพานมาจากฝั่ง บางปะอินมาตลาดเกียบนะครับ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วก็วิ่งเส้น เลียบคลองไป อ่าเลียบแม่น้ำไป อ่าเส้นวัดหลวงพ่อน้อยครับ แต่เราไม่ไปถึงนู่นนะครับเราจะเลี้ยวก่อน เพราะว่าร้านกาแฟที่ ผมเจอวันนั้นมันอยู่ก่อนถึงวัดหลวงพ่อน้อยครับ น่าจะไกลอยู่เหมือนกัน นี่ก็บรรยากาศดีครับฝนเริ่ม เบาลงครับ ก็มีปลอยๆบ้างนิดหน่อย ถนนเริ่มแห้งแล้วครับถนนเริ่มแห้ง ถือว่า โอเคครับวันนี้ อากาศยัง อ้าวครับยังอึมครึมอยู่วันนี้ แต่ลมแรงครับลมแรงมากเลย ดูก้อนเมฆข้างหลังครับ รอดูว่าเขาจะตก ก็อันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ น่าจะอีกประมาณสัก ห้าถึงหกกิโลครับถึงละ วันนี้ออกมาไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันที่ร้านครับว่า บรรยากาศจะเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันที่ร้านผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาถึง ร้านรับอรุณคาเฟ่แล้วนะครับอยุธยาครับ อันนี้อยู่เส้นวัดหลวงพ่อน้อยนะครับ เข้ามาทางโรงเรียนวัดสนามชัยนะครับผม นี่มีเดี๋ยวมาดูโบราณสถานก่อนนะครับโบราณสถาน สวยครับ ถ้ามีคนมาบูรณะซ่อมแซมน่าจะสวยนะครับเนี่ยตอนนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศริมน้ำนะครับผม ร้านรับอรุณคาเฟ่อยู่ริมน้ำครับผม ให้ดูบรรยากาศแบบอากาศเย็นลมพัด ร่มรื่นครับร่มรื่น เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศที่หน้าร้านนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ดูในร้านนะครับผม ตกแต่งแบบ ได้สวยสวยครับสวยอยู่ สวยลงตัวเลยนะครับสวยลงตัวนะครับอันนี้คือ ป้ายหน้าร้านครับรับอรุณคาเฟ่อยุธยานะครับเบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างนะครับผม สามารถโทร มาสอบถามว่าร้านเปิดหรือเปล่าหรือว่าโทรสั่งอาหารได้นะครับผม เดี๋ยวเดิน ทางเข้าไปในร้านครับผม นี่บรรยากาศดูร่มรื่นครับ สวยเลยครับ นี่ ถือว่าตกแต่งได้สวยนะครับเนี่ย ถ้าต้นไม้แบบแตกกิ่งก้านใบออกเยอะกว่านี้ก็จะดูร่มรื่นมากขึ้นครับ สวย ร้านรับอรุณคาเฟ่นะครับผม นี่ บรรยากาศริมน้ำนะครับ ไล่ดูกันไปทีละช็อตกันเลยครับผม สามารถเดินไปดูนี่ครับมีเรือเนี่ยเรือบ้านด้วย มีสวนก็มีครับ เราไปดูร้านคาเฟ่กันครับ ดูร้านครับ บรรยากาศสวยเวอร์ครับสวยเวอร์จริงๆครับ ร้านรับอรุณคาเฟ่ ทำได้สวยเลยครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในร้านกันครับ เชิญครับ นี่ ดูเค้กครับน่ากินครับอร่อยน่ากินมาก สวยเลยครับบรรยากาศดูสวยครับดูสบายครับ สบายครับบรรยากาศดีด้วยครับ ใครสนใจถ้าชอบบรรยากาศสไตล์แบบนี้นะครับก็แวะมาได้ที่ร้านรับอรุณคาเฟ่ครับ สวยเลยครับลงตัวมากครับ บรรยากาศดีน่านั่งมากครับผม ใครสนใจก็แวะมาได้นะครับร้านรับอรุณคาเฟ่ที่อยุธยานะครับเลย โรงเรียนทางเข้าโรงเรียนวัดสนามชัยนะครับผม บรรยากาศด้านนอก ลมแรงมากครับลมแรงมาก สวัสดีครับหลังหลังจากออกจากร้าน รับอรุณคาเฟ่มานะครับเดี๋ยวก็กลับเลยครับวันนี้มุ่งหน้ากลับเลยเพราะว่า เย็นมากแล้ว นั่งที่ร้านนานไปหน่อย ประจวบกับว่าวันนี้เกิดอุบัติเหตุครับ ยางรั่ว ยางรั่วไปสามรอบอะครับ เพราะว่ายาง ยางนอกเริ่มสึกแล้วครับเป็นรู โบเลย ตอนนี้ก็กลับเลยดีกว่าครับ ถ้าไปต่อนี่เดี๋ยวมีรั่วอีกแน่นอน เดี๋ยวกลับไปหาอะไรอุดรอยรั่วกันหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีทริปกันต่อครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับผม เพราะว่า เวลา เวลามันน้อยแล้วครับ เมื่อเช้าก็กว่าจะออกได้ก็ ห้าโมงครึ่งเลย วันนี้ก็เลย ทำเวลาไม่ค่อยได้ด้วยลมมันแรง ปั่นเร็วไม่ได้ด้วยครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบแล้วกันครับผม ตอนเย็น เดี๋ยวมุ่งหน้ากลับที่พักเลยครับ เดี๋ยวมุ่งหน้ากลับที่พักกันเลยครับ วันนี้ยอมรับว่าลมมันแรงมากครับลมแรงมาก จักรยานปั่นไม่ไปเลยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ